อ่อนไปเทพใน All Star Tower Defense X EP ที่ 15 NemoShop ร้านบริการ gift game pass แบบต่างๆใน Roblox มีบริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden และยังมีบริการ AFK ใน map All Star Tower Defense X และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือจะทักไปที่เพจ NemoShop ก็ได้นะครับ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ และผมก็ได้ไปฟาร์ม reroll มาทั้งหมด 26 reroll ผมก็จะสุ่มให้กับทันจิโร่เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสุ่ม buff All Star ให้กับทันจิโร่ได้หรือเปล่า อย่างน้อยๆเนี่ยก็ขอเป็น buff Collected หรือว่า Genesis ไม่งั้นก็ buff All Star ออกมาเลยก็ได้ เพราะว่าทันจิโร่เนี่ยเป็นตัวเล่นต้นเกมที่โหดมากๆ เพราะว่าตี full AOE เดี๋ยวเราสุ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับ ไปครับผมปุ๊บโอ้โห อันแรกมาก็คือเกลือเลยนะครับเซนคายแทงโอ้โหดูดิทุกคนมีแต่อันเกลือๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวอยู่ 16 reroll แล้วนะครับ โอ้โห ไม่รัดมา โอ้โห เหลือ 10 reroll ละไม่มีอะไรดีเลยนะครับทุกคน Genesis All Star สักอันสักอันเหอะ โอ้โห เหลือ1 reroll ละเรียบร้อยครับผมคือเกลือไปไม่ได้อะไรดีเลย และผมก็ได้มาเพิ่มเลเวลให้กับทันจิโร่นะครับ ขึ้นเลเวล 80 พอดีเลย เห็นว่ามี trial 4ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นตัวละครอะไร ดูเหมือนว่าด่านเนี่ยจะมีรถไฟด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน โอ้ ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวละครเรนโงคุนะ แถมมีผ้าคลุมด้วยนะครับ โอกาสที่เราจะได้เรนโงคุเนี่ยก็คือ 5%ส่วนผ้าคลุมเนี่ยอยู่ที่ 50%เดี๋ยวผมเนี่ยขอจัดทีมในการลงหน่อยละกันนะครับ ผมจะเอาตัวละครของอีท่าเนี่ยออก แล้วก็เอาตัวละครขี้รัวเนี่ยใส่เข้าไปแทนนะครับ ทีมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่า trial 4เนี่ยจะมีแค่ทางเดียวนะครับ ผมบอกเลยนะครับแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีฮะ ปกติแล้วเนี่ย trial เนี่ยก็จะมี 2 ทางถึง 3 ทางนะครับ แต่ว่าด่านนี้เนี่ยก็คือมีแค่ทางเดียว ผมบอกเลยนะครับแบบนี้คือดีมากๆเลย ผมชอบมากเลยทางเดียวเนี่ย และผมก็ได้เอาทันจิโร่นะครับเอามาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันตีเป็นมุมพอดีเลย ผมบอกเลยนะครับว่าแค่ทันจิโร่ตัวเดียวเนี่ยก็ชิวๆแล้วเว้ย แน่นอนครับว่าเราจะเลือกเป็นการ์ดสีเขียว เพราะว่าการ์ดสีเขียวเนี่ยมันเป็นการ์ด buff และผมก็ได้เอาซีก All Star เนี่ยวางไว้ตรงนี้นะครับพอ powerful มาผมก็ได้มาอัพทันจิโร่นะครับไป 2 ขั้นเลย เพราะว่ามันยังตี full AOE อยู่ และผมก็ได้มาอัพซีกเนี่ยไปจนถึงขั้นที่ 5 แล้ว และผมก็ได้อัพทันจิโร่เนี่ยไปจนถึงขั้น max แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะมี skill กดด้วย skill ของทันจิโร่เนี่ยมีโอกาสหลบหลีก 55%เป็นเวลา 60 วินาทีนะครับ ทุกครั้งที่หลบหลีกเนี่ยจะได้รับความเสียหายเนี่ย 5%นะฮะ ผมว่า skill นี้เนี่ยเอาไว้กดตอนบอสออกมาน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าบอสเนี่ยมัน stun ตัวละครเราได้นั่นเองนะครับ พอเรากด skill ไปเนี่ยมันก็จะหลบการโจมตีของบอสนะฮะ ตอนนี้บอสก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะกด skill ทันจิโร่ก็แล้วกันนะครับ โอเค กดไปเลยก็แล้วกันนะครับ ปุ๊บนี่นะฮะผมบอกเลยนะครับว่า skill นี้เป็น skill ที่โคตรดี เห็นไหมตัวละครทันจิโร่ของผมเนี่ยไม่โดน stun อ้าวนี่ไงโดน stun ไปแล้วอะไรครับเนี่ย แล้วผมก็ได้ผ่านด่านนี้เนี่ยไปอย่างง่ายดายเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้เร็นโงคุหรือเปล่านะครับ โอเคปุ๊บนี่กดไปเลยนะครับ อุ้ยดูเหมือนว่าผมจะได้ผ้าคลุมนะ ที่มีโอกาสออก 50%นะ แต่ว่าตัวละครเรนโงคุเนี่ยก็คือไม่ออกนะครับ และในที่สุดเนี่ยผมก็ลงจนได้เรนโงคุสักทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมมีเหรียญไฟเนี่ยทั้งหมดกี่เหรียญ และผมก็มีเหรียญไฟเนี่ยอยู่ทั้งหมด 192 เหรียญเดี๋ยวเรามาดูผ้าคลุมกันดีกว่านะครับส่วนผ้าคลุมเนี่ยผมก็มีอยู่ตั้ง 9 อันเลยนะครับแน่นอนครับว่าในเมื่อเรามีเรนโงคุแล้วเนี่ยไอ้พวกเหรียญไฟเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแลกตัวละครแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาพวกเหรียญไฟเนี่ยไปแลก reroll ก็แล้วกันนะครับแลกได้ทั้งหมด 30 reroll ใช้เหรียญไฟในการแลกเนี่ย150 เหรียญแลกไปเลยแล้วกันนะครับเปิบเรียบร้อยครับผมตัวละครเรนโงคุนะครับเป็นธาตุไฟแล้วก็ skill passive เนี่ยก็คือการตี burn นะฮะหรือว่าตีติดไฟนั่นเองนะครับไหนขอดูวัตถุดิบในการ evo หน่อยแล้วกันนะครับใช้ผ้าคลุม 5 อันในการ evo นะครับซึ่งตัวผมเนี่ยก็มีอยู่ตั้ง 9 อันนะครับอันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นต่างหูของทันจิโร่และผมเนี่ยก็มีครบทั้ง 5 อันแล้วนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากคางูระแดนหาได้จาก challenge ด่าน snow เท่านั้นและผมก็ได้มาทำ stat ให้กับเรนโงคุนะครับและก็ถึงเวลาที่เราจะสุ่ม buff ให้กับเรนโงคุแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า 30 reroll ผมเนี่ยจะได้ buff All Star หรือเปล่านะครับสุ่มเลยแล้วกันนะครับผม buff แรกนะครับจะได้ buff อะไรปั๊บนั่นไงเซนไคนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าได้เซนไคมานี่ค่อนข้างแย่เลยนะอุ้ยอันนี้ buff วางตัวเพิ่มนะครับอุ้ยอุ้ยมาแล้วนะครับอุ้ยเซนไคอีกแล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะกด4รอบนะครับกด4รอบนี้ได้ buff Genesis เลยแบบนี้ผมว่าพอดีกว่านะเพราะว่า reroll ที่เหลือเนี่ยผมจะเอามาสุ่มให้กับทันจิโร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า 25 reroll เนี่ยผมจะได้ buff อะไรดีๆให้กับทันจิโร่หรือเปล่านะครับอย่างน้อยๆ25 reroll เนี่ยขอเป็น buff Collected หรือว่า Genesis หรือ All Star ก็ได้อะสักอันนึงอะมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับปึ๊บสุ่มเลยก็แล้วกันนะครับปึ๊บนี่ไงอันแรกนะครับโอเซนไคเซนไคอีกแล้วอุ้ย buff ระยะนะครับโอเซนไคอีกแล้วเห็นไหมระยะเซนไคอยู่กันแค่นี้แหละ10 reroll ผ่านไปไม่ได้อะไรดีเลยนะโอ้โหดูดิไมนัส3อันติดนะฮะโอ้โหดูเอานะครับดูเอาโอ้โหตอนนี้ก็เหลืออยู่7 reroll ละไม่มีอะไรดีเลยนะครับเนี่ยเซนไคนะครับอยู่ที่เซนไคแล้วก็ไปต่อนะครับโอ้โหไมดัสอีกแล้วไปกันต่อนะครับนี่ไงระยะนะครับเหลือ3 reroll แล้วนะเฮ้ยมาเถอะมาเถอะโอ้โหนี่ไง buff tank buff tank นะครับโอ้สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ buff tank ผมรับไม่ได้นะครับทันจิโร่ buff tank เนี่ยผมก็เลยมาเล่น Royal Drop เนี่ยเพื่อที่จะหา reroll นะครับ10 reroll ไปสุ่มให้กับทันจิโร่ใหม่และก็ได้มาแล้วนะครับ10 reroll เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ buff อะไรดีๆกว่า buff tank หรือเปล่านะโอเคจัดไปอย่าให้เสียนะครับ roll แรกจะได้อะไรนะครับปั๊บกดเข้าให้นี่ไงเซนไคนะครับโอ้โหตีเร็วโอ้โหระยะเซนไคอีกแล้วเหลือ5 reroll แล้วนะเซนไคนะครับอุ้ยวิญญาณเซนไคอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหจุดจบก็คือเซนไคนะอย่างน้อยก็ดีที่ไม่ใช้ buff tank นะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปลง challenge หาหน้ากากคางูระแดนก่อนก็แล้วกันนะครับนั่นไงผมว่าแล้วนะครับ challenge เนี่ยไม่มีด่าน snow เลยนะครับแบบนี้ผมจะหาหน้ากากคางูระแดนได้ยังไงล่ะผมต้องรออีก4นาทีนะครับเพื่อที่จะให้ด่านมันรีและแล้วด่าน snow เนี่ยก็มาสักทีนะครับก็จะเป็นด่าน flying นะได้มาแล้วนะครับ1อันแถมได้ reroll มาด้วยแจ๋วเลยและผมก็ได้เก็บวัตถุดิบเนี่ยมาจนครบแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะอีโวได้เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาเรนโงคุเนี่ยไปเก็บคิวเลยด่านที่ผมจะไปเก็บคิวเนี่ยก็คือ story ด่านที่1เพราะว่ามันเก็บง่ายที่สุดแล้วไหนดูซิว่าเรนโงคุเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับขอวางแป๊บนะอุ้ยดูเหมือนว่าเรนโงคุเนี่ยแค่วางเฉยๆเนี่ยมันก็ตี full AOE เลยนะมันก็คล้ายๆทันจิโร่เลยนะครับผมว่าตัวละครเรนโงคุเนี่ยน่าจะโหดมากๆแน่นอนเลยนะนี่ขนาดไม่ได้อีโวนะเนี่ยโอ้โห ถ้าอีโวนี่จะขนาดไหนวะ และผมก็ได้ลองอัพไปจนตันดูนะครับ ดูเหมือนว่าตัวละครเรนโงคุเนี่ยจะไม่ได้ตี full AOE แล้วนะ ก็จะตีแบบวงกลมแบบนี้เลย แต่ถึงอย่างนั้นผมก็มองว่าเรนโงคุเนี่ยก็โหดอยู่ดี และผมก็ได้เก็บคิวเรนโงคุเนี่ยไปจนถึง 750 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะอีโวเรนโงคุเลยก็แล้วกันนะครับ ไปกดเลยก็แล้วกันนะครับปึ๊บดีเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเรนโงคุอีโวแล้ว แบบนี้เราก็ต้องเพิ่มเลเวลให้กับเรนโงคุหน่อยก็แล้วกันนะครับ นี่ผมได้ใส่ไปหมด max เลยนะครับ ดูเหมือนว่าเลเวลเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 59 เวลเองนะครับ ผมว่าเรนโงคุเนี่ยแรงกว่าทันจิโร่อีกนะ เดี๋ยวผมจะเทียบกันให้ดูนะเรนโงคุเนี่ย damage อยู่ที่ 1,700 นะครับตีอยู่ที่ 3 วินะ ส่วนทันจิโร่เนี่ย damage อยู่ที่ 1,400 ความเร็วในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 6 วิแต่ว่าค่าวางของทันจิโร่เนี่ยถูกกว่านะค่าวางทันจิโร่เนี่ยอยู่ที่ 1,000 ส่วนเรนโงคุเนี่ยอยู่ที่ 1,750 ผมมีอยู่ 5 reroll นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะสุ่มให้กับทันจิโร่อีกครั้งนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน 5 reroll เนี่ยนี่ฮะเซนไคโอ้โห นี่ไงว่าแล้วจุดจบก็อยู่ที่ buff tank ผมว่าผมยอมไม่ได้ว่ะอยู่ที่ buff tank เนี่ย ผมได้ไปหามาอีก2 reroll นะครับ ไปสุ่มเลยปึ๊บนี่ฮะไมดัสโอเคปึ๊บเรียบร้อยครับเออ buff นี้ก็ยังดีกว่า buff tank แล้ววะทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองลงประตูอีกครั้งนะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะไหวหรือเปล่า ผมจะใช้เรนโงคุแล้วก็ทันจิโร่เนี่ยในการลงนะ ผมขอเลือกประตูในการลงก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละประตูเนี่ยมันจะมีธาตุที่ชนะเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะลงเป็นประตูอันนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าธาตุสีส้มเนี่ยเป็นธาตุที่ชนะนะ ก็คือทันจิโร่ของเรานั่นเอง แต่ว่าธาตุไฟเนี่ยก็คือเรนโงคุเนี่ยจะเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแพ้ธาตุทีมที่ผมจะใช้ลงเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค let's go เริ่มเลยเลยกันนะครับปึ๊บนี่เริ่มมาเนี่ยแล้วก็มาปั๊มเงินกันก่อน และผมก็จะเอาทันจิโร่เนี่ยวางไว้ประมาณตรงนี้นะโอ้ดูเหมือนว่ามันจะตีไม่ทั่วถึงแฮะส่วนอีกตัวเนี่ยผมก็จะเอาวางไว้ตรงนี้นะครับดูเหมือนว่าจะมีตัวหลุดไป 2 ตัวนะ แต่ก็ไม่เป็นไร วางเรนโงคุช่วยหน่อยเลยกันนะครับถึงมันจะแพ้ธาตุก็เถอะเดี๋ยวผมจะวางซีกไว้ประมาณตรงนี้นะอุ้ยวางผิดนะครับขอขายแป๊บอุ้ยขายไม่ได้ด้วยอย่าบอกนะว่าประตูด่านนี้เนี่ยมันจะขายตัวละครไม่ได้อะโอเคขายไม่ได้จริง ๆด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ wave ที่ 17 แล้วนะครับดูเหมือนว่าตัวละครของเราเนี่ยจะเล่นด่านนี้ได้นะทันจิโร่เนี่ยก็คือตัวแบกจะจัดเลยนะครับผมก็ได้อัพทันจิโร่ตัวนี้เนี่ย max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและทันจิโร่ฝั่งซ้ายของผมเนี่ยก็ max แล้วนะครับตอนนี้ก็เข้า wave ที่ 20 แล้วนะครับเดี๋ยวนะทำไมบอสโดมาเนี่ยมันมาเกิดตรงกลางตรงนี้วะปกติแล้วเนี่ยบอสมันจะเดินออกมาไม่ใช่เหรอแบบนี้ก็แย่สิเพราะว่าตัวละครของผมเนี่ยได้วางไปหมดแล้วนะคือแต่ละตัวเนี่ยมันตีไม่ถึงโดมาเลยนะเว้ยประเด็นก็คือเราไม่สามารถที่จะขายตัวละครได้ไงโอ้แบบนี้ผมก็ต้องไปลงใหม่อ่ะดิรอบนี้ผมก็ได้ลงประตูที่ธาตุไฟชนะเพราะว่าผมจะเล่นเรนโงคุไปเลย let's go ปุ๊บตอนที่เรายังไม่ได้อีโวเรนโงคุเนี่ยเราอยู่ที่ขั้นที่ 5 ใช่ไหมหรือขั้นที่ 6 นี่แหละเออประมาณนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะอัพเรนโงคุเนี่ยตันให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะครับดูเหมือนว่าขั้นสุดท้ายเนี่ยจะมี skill ด้วยนะครับ skill ของเรนโงคุเนี่ยผมอ่านแล้วก็งงๆนะและผมก็ได้ลองกดใช้ skill เรนโงคุดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับหรือว่าผมไม่เห็นเองวะและในที่สุดผมก็ลงประตูผ่านสักทีนี่ก็จะเป็นของรางวัลที่เราได้รับนะฮะก็จะได้หมวกโดมาแล้วก็เหรียญเนี่ยอีก 25 อัน ผมมีเหรียญอยู่ 25 อันใช่ไหมเดี๋ยวผมเนี่ยจะแลก reroll นะครับปึ๊บนี่ฮะแลกไปเลยก็แล้วกันนะครับแลกได้ทั้งหมด 5 อันนะแน่นอนครับว่าผมจะเอามาสุ่มให้กับทันจิโร่เดี๋ยวมาดูกันว่า5 reroll เนี่ยผมจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับปึ๊บนี่กดเข้าให้นะครับโอ้โห นี่ไง ได้แล้วนะครับ อุ้ยของดีนะ อันนี้ของดีอยู่นะ ได้ buff มีดมานะครับ เอาเป็นว่าผมจะหยุดสุ่มก่อนแล้วกันนะ เอาไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่า buff นี้ก็ใช้ไปก่อน กิจกรรมนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีประตูอยู่ 2 แบบนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูนะอีกแบบหนึ่งนะ นี่นะครับประตูอันนี้ก็จะเป็นอักขระของอาคาสะนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไว้ 5 อันก็แล้วกัน เพราะว่าเราต้องไปเลือกธาตุอีกนะครับ อันนี้ธาตุไฟชนะก็จริงนะครับ แต่ว่าด่านเนี่ยเป็น Flying นะ ผมจะลงอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ธาตุม่วงชนะ แต่ว่าธาตุไฟแพ้นะ ผมจะใช้คิรัวในการลงนะ เพราะว่าคิรัวเนี่ยมันเป็นธาตุม่วงนะครับ แถมคิรัวของผมเนี่ยก็เป็น buff All Star ด้วย ของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นมีดดาบนะครับ มีโอกาสออกแค่ 10%โอเค let's go ด่านนี้นะครับดูเหมือนว่าจะมี 2 ทางให้เราเล่นนะ ตรงข้างหน้านี้นะครับเราสามารถวางคิรัวเนี่ยให้มันตี 2 ฝั่งได้ด้วย ถ้าอัพไปจนถึงขั้น full AOE แล้วเนี่ยมันก็จะสบายเลยนะ แต่ต้นเกมเนี่ยผมว่าน่าจะต้องเล่นตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ ผมจะวางเรนโงคุเนี่ยกันไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยผมก็ได้วางคิรัวแล้วก็วางทันจิโร่นะครับเอาไว้ข้างหน้านี้นะครับสองเลนเลย ดูเหมือนว่าข้างหลังมันจะแย่แฮะเพราะว่าเรนโงคุเนี่ยด่านนี้มันแพ้ธาตุนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งชนบ้านนะเฮ้ย เรียบร้อยครับผมแตกไป1โล่แตกไป2ครับเรียบร้อยครับอย่างน้อยก็ตัดได้ 1 ตัวนะ เดี๋ยวผมจะเอาซิกเนี่ยวางไว้ตรงนี้นะ ดูเหมือนข้างหน้าเนี่ยมันจะกันไม่ค่อยอยู่แฮะ wave ที่ 20 แล้วนะครับบอสอาคาสะก็ได้ออกมาแล้วนะครับแต่ละตัวเนี่ยก็เลือด400,000เลยนะ ผมบอกเลยว่าชิวๆยังไงก็ชิวๆอ่ะคิรัวเราตีแรงอยู่แล้วแถมเราเนี่ยก็ยังมีซิก All Star ด้วยนะครับเห็นไหมแป๊บเดียวนะครับบอสตัวหนึ่งก็ตายแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้มิดดาบหรือเปล่านะเอ๊บนั่นไงผมว่าแล้วต้องไม่ได้เพราะว่าโอกาสมันออกแค่ 10%เท่านั้น
Perfect.